กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องครับ ลาวพัฒนาก็ได้สิ้นสุดกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ นะครับทาง แนวทางของพ่อใจดี ก็เข้ามาอยู่หาสำนักกับหาอาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ เข้ามาห้าสำนักห้าอาจารย์พี่น้องนะครับ แต่แนวทางจับคู่หลุดพี่น้อง เลยไปเบิดพี่น้องเอ๋ยนะครับเลยไปเบิดนะครับบ่ยอมเบรกกันแต่ว่า สายดูดสายวิ่งสายมักเมื่อยพี่น้องมาเต็มเต็มเม็ดเดียวเต็มเต็มก็มีพี่น้องนะครับ ให้เขาไปเบิ่งในคลิปย้อนหลังของพ่อใจดีมีคลิปให้เบิ่งนะครับพี่น้องนะครับว่าเข้าหรือบ่เข้าจริงหรือเท็จพี่น้องนะครับ มื้อนี้พ่อใจดี ได้ แนวทางจากสำนักต่างๆมาแล้วพี่น้องนะครับเนาะเพราะว่ามันกะไกลกะจอกะจันของแนวทางรัฐบาลไทยแล้วเนาะ นะครับ ก็เลยเล็งเอามานะพี่น้องเอามาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า สำหรับแนวทางเอาเฉพาะสำนักที่เขา สองสำนักนี่พักไว้สากอนพี่น้องเพิ่นว่าจังซั่นแนวทางเพิ่นหลุดเนาะพี่น้องเนาะหางวดติดพี่น้องก็เลยพักสากอนหาแนวทางตัวใหม่ตัวดีมาสากอนพี่น้องนะครับ เพื่อสิเอามาให้พี่ให้น้องเนาะ นะครับพี่น้อง วันศุกร์ที่8พี่น้องนะครับวันศุกร์ที่8เด้อ ของปู่สอนพี่น้องนะครับมาเบิ่งแนวทางของปู่สอนหลังลาวพัฒนาออกเพิ่นวิ่งอย่างพี่น้อง ปู่สอนเนี่ยครับวิ่ง6เม็ดเดียวพี่น้อง นะครับ วิ่ง6เม็ดเดียวพี่น้องสุดยอด นะครับ แนวทางออก8 6 7 8 6พี่น้องเลขล่างออก71นะครับ แนวทางปู่สอนบ่ธรรมดาวิ่งเม็ดเดียวนะพี่น้อง สุดยอด นะครับเนาะ ถือว่าสุดยอดให้ติดตามปู่สอนเด้อพี่น้องนะ งวดนี้เพิ่นบอกมีแตกบนแตกล่าง พี่น้องให้ติดตามปู่สอนไว้นะครับอ่ะไปเบิ่งกันพี่น้องไปเบิ่งกันเลย นะครับวัน ที่8ลด วันที่8วันที่8พย2567นะครับพย2567พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่สอนเนาะ จับตาไปเลยพี่น้องเด้อปู่สอนนะครับ ปู่สอน นะครับ ลาวพัฒนาปู่สอนพี่น้องเปิ้นสิวิ่งหยังพี่น้องนะครับ วิ่ง บน ล่าง นะครับ วิ่งบนล่างเนาะของปู่นะครับของปู่สอนวิ่งบนล่างเนาะวิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง ชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อชุดเต็มเด้อ 0 0 กับ 9พี่น้องนะครับของปู่สอนวิ่ง0กับ9เด้อ นะครับให้พี่น้องพิจารณากันเบิ่งเอา มักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้องนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อ ให้พี่น้องพิจารณากัน พี่น้องนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ให้พี่น้อง มักกะคือจัดอ่ะพี่น้องขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเข้ามีหลุดได้ทุกอย่างอ่ะพี่น้อง นะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องนะครับมาเบิ่งแนวทาง แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์กันเนาะ แนวทางมันไม่ได้มาง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางไม่ได้มาง่ายๆเด้อ จะบอกให้นะครับ แนวทาง ล้วนแต่ นะครับ มาเบิ่งกันพี่น้องนะครับ ชุดแรกเนาะ0 3 04พี่น้องนะครับ03 04นะครับ05พี่น้องนะครับ09พี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของปู่สอนเด้อ พี่น้องมักกาจัดคัดกะผ่านพี่น้องไม่ว่ากันเนาะ ให้ติดตามปู่สอนกันหลายๆพี่น้องนะครับ ชุดที่สองของปู่สอนพี่น้องนะครับชุดที่สองเพิ่นจะให้ตัวใดพี่น้องไปเบิ่งกันเลยนะครับ9 2 9 4 9 5 9 7พี่น้อง นี่คือแนวทางของ ปู่สอน นะครับพี่น้องที่เอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้องมักกะจัดเด้อผลงานของเพิ่นก็เห็น เป็นที่แน่ชัดแล้วพี่น้องนะครับเป็นที่แน่ชัดประจักษ์เด่นสุดของปู่สอนเนาะ นะครับแนวทางผลวิ่งให้พี่น้องนะครับแนวทางผลวิ่งเนาะ วันนี้จัดให้ชุดเต็มเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสเพื่อไม่ให้หลุด พี่น้อง เพื่อบ่ให้หลุดเพื่อบ่ให้พลาดโอกาสเนาะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอปู่สอนไว้พี่น้องผู้ใดเป็น FC ปู่สอนแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่สอนกันไว้พี่น้องนะครับเนาะมีแตกให้เห็นแน่นอนวันที่8พฤศจิกายน2567ลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่าง0กับ9จับคู่03 04 05 09 92 94 95 97พี่น้องแคปหน้าจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่สอน กันหลายๆได้พี่น้องได้ให้กำลังใจเพิ่น สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับพี่น้องทางฝากพี่ตอนน้องสำเนียงพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ